สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้สิพาท่านผู้ชมมาเบิงการปลูกบักฮุ่งบนกองปุ๋ยหมักนะคะ นี่ค่ะต้นบักฮุ่งต้นนี้คู่นี้นะคะ เกิดจากการปลูกอยู่บนกองปุ๋ยหมักค่ะท่านผู้ชม ที่นี่มาเบิงว่ากองปุ๋ยหมักที่ครูหนูเพียรเว้าถึงนี่เฮ็ดจั่งใดนะคะ มันเป็นหยังต้นบักฮุ่งคืองามแท้ บางคนก็คอมเมนต์เข้ามานะคะว่าดินบ้านครูหนูเพียรจะแม่นงามน้อนะคะ มันบ่ได้งามมาแต่ที่แรกนะคะท่านผู้ชม เฮาเฮ็ดให้มันงามเอง เฮาปรุงดินให้มันงามด้วยมือของเฮาเอง เฮามาเบิ่งกันนะคะว่าปรุงจั่งใดดินจั่งงามนะคะ ปรุงจั่งใดเฮาจั่งสิเอิ้นว่าปลูกบักฮุ่งอยู่บนกองปุ๋ยหมักนะคะ การปรุงดินก็คือการเฮ็ดกองปุ๋ยหมักค่ะท่านผู้ชมบนดินนะคะ ค่ะ ที่ว่างตรงนี้เฮาอยากปลูกบักฮุ่งนะคะเฮาก็เล็งไว้เลย เฮาก็จะมาเฮ็ดกองปุ๋ยหมักค่ะท่านผู้ชม ชั้นที่ 1ประกอบด้วยเศษพืชนะคะ เศษพืชเศษผักที่เฮาในฮั้วในสวนนะคะ นี่ค่ะ ชั้นที่ 1นี่นะคะ เศษวัชพืชในสวนใส่ลงไปเลยค่ะ ให้ได้กองพอประมาณนะคะ ใหญ่หลายก็บ่ดี เพราะว่าการหมักมันจะบ่ทั่วถึงนะคะ ค่อยเฮ็ดเป็นรอบๆไปค่ะ แล้วค่อยเกลี่ยๆออก เศษวัชพืชในสวน เขาก็จะหล่อเลี้ยงชีวิตของพืชที่อยู่ในสวนต่อไปค่ะ เป็นวัฏจักร เราจะบ่เอาถิ่มนะคะ เราจะไม่ทิ้งของดีค่ะ เศษวัชพืช ถ้ามีวัชพืชหลาย เราก็จะเฮ็ดกองใหญ่ แต่ว่ากองใหญ่นั่นก็ต้องเฮ็ดหลายๆรอบนะคะ บ่แม่นรอบเดียวค่ะ แต่ละรอบก็อย่าหนาเกินไปนะคะ ก็เกลี่ยออก เกลี่ยออกนะคะ พื้นที่ประมาณ 1 ตารางเมตรนะคะท่านผู้ชม ให้เต็มนะคะ นี่ค่ะ พื้นที่ประมาณ 1 ตารางเมตร เกลี่ยๆออกไป เสร็จแล้วชั้นที่ 1 ต่อไปชั้นที่ 2เป็นปุ๋ยหมักที่ได้จากการหมักปุ๋ยในเข่งนะคะ หมักใบไม้สลับกับขี้งัวนะคะ ในเข่งพลาสติกค่ะ แบบนี้นะคะ การหมักขี้งัวสลับกับใบไม้ในเข่งพลาสติกนะคะ ถิ่มไว้ประมาณ 2 เดือน แล้วเพิ่นก็จะกลายเป็นปุ๋ยหมักให้เฮาค่ะ วิธีทำปุ๋ยหมักในเข่งพลาสติกมีในคลิปก่อนๆนะคะ ท่านผู้ชมเลื่อนไปเบิ่งได้ค่ะ ชั้นที่ 2ปุ๋ยหมักนะคะ เฮาก็เททับนะคะ ให้ทั่วๆค่ะท่านผู้ชม ถ้าบ่มีปุ๋ยหมักเฮ็ดจั่งใด ก็ใส่ดินไปเลยค่ะ เฮาก็ใส่ดินที่เฮามีอยู่ก็ได้ค่ะ ดินแบบใดก็ได้นะคะ ดินในฮั้วในสวนก็ได้ หรือจะเป็นดินที่เฮาซื้อมาเป็นถุงก็ได้ค่ะ เทให้ทั่วๆแบบนี้นะคะ ชั้นที่ 3 ก็คือขี้งัวนะคะ เป็นขี้งัวที่ยังบ่หมักก็ได้นะคะท่านผู้ชม เพราะว่าเฮาจะให้เพิ่นหมักกันอยู่นี่นะคะ เกิดการหมักกันเองอยู่ในกองปุ๋ยหมักนี่ค่ะ ยังบ่ต้องหมักก็ได้นะคะ นี่แบบนี้ นี่ค่ะ ค่ะ นี่คือกองปุ๋ยหมักแบบง่ายๆของครูหนูเพียรนะคะ เสร็จแล้วเฮาก็รดราดด้วยน้ำจุลินทรีย์ที่เฮามีอยู่ ท่านผู้ชมมีจุลินทรีย์แบบใดที่มีอยู่บ้านเฮาที่เฮาเฮ็ดไว้ หรือว่าเฮาซื้อมาก็แล้วแต่เนาะ ตามสูตรของตัวเองที่เคยใช้มานะคะท่านผู้ชม หรือท่านผู้ชมบ่มีจุลินทรีย์นะคะ ก็แนะนำให้ใช้น้ำซาวข้าวนะคะ เพราะว่าน้ำซาวข้าวเขาก็จะเรียกจุลินทรีย์ ผลิตจุลินทรีย์ได้ในระดับหนึ่งนะคะท่านผู้ชม ถึงเอามาเทรดราดลงไปเลยค่ะ ถือว่าเป็นชั้นที่ 4 กันแล้วกัน มื้อนี้จุลินทรีย์ของครูหนูเพียรหมดแล้วนะคะ ก็เลยใส่น้ำซาวข้าวนะ พอดีมีน้ำซาวข้าวนะคะ น้ำซาวข้าวนี่พอเขาโดนกับขี้งัวนะคะ เขาก็จะได้จุลินทรีย์จากขี้งัว ละเขาก็จะปฏิบัติหน้าที่ในการย่อยสลายกองปุ๋ยหมักให้เฮาได้อีกชั้นหนึ่งนะคะ นี่คือจบไปแล้ววงรอบที่ 1 นะคะ ต่อไปเฮาก็จะขึ้นวงรอบที่ 2 นะคะท่านผู้ชม วงรอบที่ 2 เฮาก็เฮ็ดชั้นที่ 1 ชั้นที่ 2 ชั้นที่ 3 ชั้นที่ 4 เสร็จแล้วเฮาก็เฮ็ดวงรอบที่ 3 ชั้นที่ 1 ชั้นที่ 2 ชั้นที่ 3 ชั้นที่ 4 ไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ เฮ็ดอยู่ประมาณ 2 ถึง 3 วงรอบ ข้อสำคัญเฮาจะต้องรดน้ำอย่างสม่ำเสมอ เพื่อรักษาความชื้นของกองปุ๋ยหมักนี่ไว้นะคะ โดยการรดน้ำทุกครั้งที่เฮารดน้ำสวนเฮานะคะ ยามเช้าหรือยามแลงที่เฮารดน้ำต้นไม้ รดน้ำต้นบักหุ่ง รดน้ำกอเตยอิหยังก็ว่าไป เฮาก็รดน้ำตรงพื้นตรงนี้นำนะคะ เขาก็จะได้มีความชื้นอยู่ตลอดเวลา แล้วก็สามารถย่อยสลายได้ดีค่ะ มื้อใดฝนตก เฮาก็บ่รดน้ำต้นบักหุ่ง เฮาบ่รดน้ำกอเตย เฮาก็จะบ่รดน้ำกองปุ๋ยหมักคือกัน มื้อใดมันแดดมันร้อน เฮารดน้ำต้นบักหุ่ง รดน้ำกอเตย แสดงว่ากองปุ๋ยหมักเขาก็ต้องการรดน้ำคือกันนะคะ นะคะ เฮาก็ถิ่มไว้ประมาณ 2 เดือนค่ะท่านผู้ชม แล้วเฮาก็จะสามารถปลูกบักหุ่ง เฮาก็แค่เคลียร์ๆ บ่ต้องขุดหลุมค่ะ บ่ต้องขุดหลุม แค่เคลียร์ๆ ลงตรงกลางกอง แล้วเฮาก็สามารถเอาดินที่เฮามีอยู่มาถมเหง้า แล้วก็ถิ่มเศษวัชพืชใส่ ถิ่มดินหรือปุ๋ยหมักใส่ไปเรื่อยๆ นะคะ ขี้งัว ถ้ามีต้นบักหุ่งแล้วนะคะ สิใส่หลายแบบนี้บ่ได้ ใส่ใกล้บ่ได้นะคะท่านผู้ชม ท่องไว้เลย ขี้งัว โดยเฉพาะขี้งัวที่ยังบ่หมักนะคะ อย่าเอาไปใกล้ อย่าเอาไปใกล้เหง้าบักหุ่งนะคะ ใส่ได้หน่อยๆ น้อยกว่านี้ลงไปอีกเท่าโตเลยนะคะท่านผู้ชม แล้วก็เอาออกห่างๆ ประมาณขอบๆ เลยนะคะ ขอบๆ เลย ห่างออกไปเป็นเมตรได้แฮ่งดี แต่ว่านี่มันก็มีข้อจำกัด มันห่างออกไปเป็นเมตรบ่ได้ เฮาก็ใส่น้อยลงนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะ พามาเบิ่งต้นนี้นะคะ เกิดจากการปลูกบักหุ่งบนกองปุ๋ยหมักคือกันค่ะ อันนี้ต้นนี้ได้อายุแล้ว 1 เดือนนะคะ กำลังงามค่ะ ก็ถือว่างามเป็นที่น่าพอใจนะคะ ค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมที่กำลังสนใจแสวงหาวิธีปลูกบักหุ่ง ปลูกจั่งใดจั่งสิงาม เฮ็ดจั่งใดดินจั่งสิดีนะคะ ครูหนูเพียรก็ได้บอกไว้ในคลิปแล้วนะคะ หวังว่าท่านผู้ชมคงจะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์เนาะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน ท่านผู้ชมถ้าชอบคลิปนี้เห็นว่ามีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ครูหนูเพียรแหน่เด้อค่ะ ท่านผู้ชมอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ การกดกระดิ่งของท่านผู้ชม ท่านผู้ชมจะได้รับคลิปใหม่ๆ จากครูหนูเพียรอยู่เป็นประจำ พบกันคลิปหน้านะคะ ครูหนูเพียรมีคลิปเกี่ยวกับต้นบักหุ่งนี่ประมาณ 20 คลิปนะคะท่านผู้ชม มีเทคนิคหลากหลายในฮั้วในสวนของครูหนูเพียรนะคะ ท่านผู้ชมก็เลื่อนไปเบิ่งได้ค่ะ ค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ